สวัสดีค่ะ ชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนมาตรากง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โดยคุณครูนภาวรรณ์ วรินทรา ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้ค่ะ มาตรากง คือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีงอเป็นตัวสะกด มาตรากง เป็นมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา ตัวอย่างคำ กางเกง เดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กอางอกาง กอเองอเกง กางเกง ทองหยอด ทอองอทอง หอยออดอหยอด ทองหยอด ช้าง ชออางอช้าง ไม้โทช้าง กวาง กวอางอกวาง โอ่ง อโองอโอง ไม้เอกโอ่ง กะละมัง กออะกะ ลออะละ มออะงอมัง กะละมัง ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ อ่านสองครั้งนะคะ คำละสองครั้งนะคะ กางเกง กางเกง หม่นหมอง หม่นหมอง แข็งแรง แข็งแรง โพรงไม้ โพรงไม้ ลำคลอง ลำคลอง ร้องเพลง ร้องเพลง ส่งของ ส่งของ ช่องว่าง ช่องว่าง ส่องแสง ส่องแสง ข้างหลัง ข้างหลัง ชั่วโมง ชั่วโมง กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราเรียนรู้เรื่องต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นทายปริศนาคำทายกันนะคะ อะไรเอ่ย สี่ตีนเกาะฝา อ้าปากกินคน อีกครั้งนะคะ อะไรเอ่ย สี่ตีนเกาะฝา อ้าปากกินคน เฉลยคือ ค้างคาวนะคะ คำตอบคือค้างคาว ไปดูปริศนาคำต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย โก่งเหมือนคันธนู ตัวอยู่ฟากฟ้า ขาหยั่งแผ่นดิน อะไรเอ่ย โก่งเหมือนคันธนู ตัวอยู่ฟากฟ้า ขาหยั่งแผ่นดิน เฉลยคือ อะไรคะ รุ้งกินน้ำนะคะ มาดูปริศนาคำต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย ตัวดำท้ายแดง ใช้เหล็กแทงเป็นอาวุธ อะไรเอ่ย ตัวดำท้ายแดง ใช้เหล็กแทงเป็นอาวุธ คำตอบคือ ผึ้งค่ะ อะไรเอ่ย ทอดเหในอากาศ คอยพิฆาตแมลง อะไรเอ่ย ทอดเหในอากาศ คอยพิฆาตแมลง คำตอบคือ อะไรคะ เห็นรูปหรือยังคะ แมงมุมนะคะ คำตอบคือ แมงมุม แบบฝึกท้ายบท เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกท้ายบทนะคะ อ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในมาตรากงมาเติมลงในหัวข้อที่กำหนด ให้นักเรียนนำชื่อสัตว์ที่อยู่ เป็นคำในมาตรากง มาตรากงก็คือตัวสุดท้ายที่เป็นตัวสะกดจะลงท้ายด้วยงองูนะคะ ให้นักเรียนนำชื่อสัตว์เหล่านั้นมาเติมในช่องนี้นะคะ ช่องละหนึ่งชื่อนะคะ ก็จะได้ชื่อสัตว์สองชื่อ ชื่อพืชอีกสองชื่อ ชื่อสิ่งของอีกสองชื่อนะคะ ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้ว อย่าลืมส่งคำตอบให้คุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกท้ายบทนะคะ แล้วก็ทบทวนบทเรียน และพบกันในชั่วโมงหน้า วันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ